บรรยากาศลำเพลิน Official ครับ ผมจากช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผมนี่มาทางพี่ครับอาจารย์สวัสดีน้องฟ้าใสไม่เจอกันนานเลย
พ่อ
อะไรลูก
หันมาทางนี้มันเห็นชุด
อะไรโอ้ยครับผมอ้าวเลื่อนแล้ว
เลื่อนแล้วปะ
เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว ประกาศเลื่อนแล้ว
ไปแม่กระหอบ
ครับ อันนี้ฟ้าใสเอาฝาก FC มีช่องหรือยัง
สวัสดีค่ะ ยังเลยค่ะ
ยังไม่เปิดเลยอ่าถ้าเกิดว่าเปิดเมื่อไหร่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะฟ้าใสลำเพลินลำเพลินโชว์ Official ค่ะ
อุ้ยทำไมทำหน้า พ่ออยากเห็นหนูยิ้มให้พ่อหน่อย
พ่อหนู
หนูเป็นไรอะ หนูเป็นไร
แบบวืดวืดไหมคะพอแบบเป็นคันเป็นคันไหมคะ
เหรอ พักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าลูก
พอค่ะ แต่ว่าตื่นขึ้นมาหนูปวดหัว
อืมพ่อไม่อยู่คิดถึงพ่อไหม
คิดฮอดค่ะ
<laughs>
อู้คิดฮอดพ่อพ่อแม่คิดฮอด
เด็กอะไร เด็กอะไรน่ารัก เด็กน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ FC น่ารักที่สุดเลยครับน้องฮักแพงมีอีกเด็กตัวหนึ่งยังไม่มาลิงตัวหนึ่งยังไม่มา
ผู้ใดล่ะพ่อ
ลิงตัวที่อยู่พลทอง ลิงตัวนั้น
โซเฟีย
<laughs> ลิงตัวนั้นยังไม่เห็นเลย
น้องเรียนแมันบ่ค่ะเป็นตาเรียนหนัก
เออ ติดเรียนหนักใช่ไหมช่วงนี้งาน
นี่หนูก็ให้อันแม่เพิ่นไปเรียนแทนหนูไปสอบแทนหนู
เหรอแล้วทำไมไม่ใช่พวงไม่ไปเรียนแทนลุงอะ
หนูเรียนกศนไหมค่ะน้อง
อ๋อเหรอ
ต้อง
น้องต้องกลับแล้วเหรอฮะซ้อมใบของเราของเราบ่ายโมงของเราซ้อมบ่ายโมงพักผ่อนก่อนได้ก็ได้ แต่ว่ามันก็เหลือไม่กี่นาทีนะ <laughs> เหลือไม่กี่ชั่วโมงนะวะตอนนี้สลายสิบโมงกว่า จะห้าโมง
หาโมงแล้วครับบอก
เออ
ประมาณสามชั่วโมง
อีกสามชั่วโมง ไปกินข้าวอาบน้ำก่อนก็ได้ นี่ครับวกมาที่เดิมครับ
กลับแล้ว มาปุ๊บกลับปั๊บไปแล้วบ๊ายบายแล้ว
โอ้ คนสวย นั่นไง ปีนี้มาเจอกันอยู่ที่ลำเพลินโชว์
ใช่แล้วค่ะ
ปีนี้แล้วเราเจอกันอยู่ที่สาวน้อย
ไม่พ่อก็จะมาลำเพลินโชว์ไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ไง <laughs> รู้ได้ไง
ตอนนี้กำลังกำลังว่างยาพ่ออยู่
กำลังวางยา
มาเด้อจ้าใกล้เปิดวงแล้วมีงานละเด้
จ้ามีงานแล้ว
แล้วฝ่ามา
อืมนึกว่าจะไม่มาคิดถึงอยู่
มาค่ะซ้อมตั้งแต่ไม่ได้กลับบ้านเลย กลับไปเว็บเดียว
เอาไม่ได้กลับบ้านเลย
กลับไปมือเดียวแล้วก็กลับมาแล้วก็เฝ้าซ้อม
หอบ หอบเงินมาส่งพ่อกับแม่แล้วก็กลับมา
ค่ะ
มายืมเนี่ย
ตอนนี้เบิดแล้วนี่จะสิ่งขอพรแล้วเอาบ่แม่น
เคยได้เหรอ
ค่ะ
เคยขอเหรอ
เคยได้ทิปกับพ่อหลอดหนึ่งร้อยบาทค่ะ ยังจำได้ค่ะ
เออ
ถ้าถ้าถ้าลูกมีลูกจะให้ทิปพ่อคืนนะคะ
หนึ่งพันบาท
ได้ถ้าลูกมีนะ <laughs> ตอนนี้ยังว่ามีหลายอยู่
ตอนนี้ใครๆก็ หอบหอบๆอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดียนัชชา
แม่ค่ะ วันนี้เรามาคือกบ วันนี้หน้าสดค่ะ วันนี้หน้าสดห้ามถ่ายนะคะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องแก้ม แก้มสเกา
ตาหนูเป็นต่อแล้วตอน
แก้มมนัดดา ตาบวมไปนอนไม่ค่อยเต็มที่
เนี่ยค่ะ
โอเค ลูกพักผ่อน
จ้าสวัสดี
ตอนเย็นเจอกัน เอาเอาเอามาแต่ใสบัดนี้ มาแต่ใสบัดนี้อุปาด
กำลังรอซ้อมครับคุณพ่อ
บ่ายโมงไม่ใช่เหรอ
ซ้อมนี่ต่อ น้องมานะซ้อมต่อแล้วก็ได้พัก
มาน่าทำอะไรซ้อมอะไร
ซ้อมเต้นครับ
อ๋อเราเต้นวงใหญ่เหรอ เราเต้นเวทีนี่
เต้นวงใหญ่
วันนี้เราเต้นเวทีโชว์
แมนครับเพราะตอนแรกเขาบริซ้อม
อ๋อ ก็เลยขึ้นวงนี้
ได้หรอ โอ้ยตายแล้ว
บ่ายโมงเสร็จบ่ายโมงเราก็ซ้อมรำต่อ
ถวายบังคมผู้ขา
เนี่ย แม่ลากยาวได้ไหม เอาเราลองสรุป เอาเอาใครเนี่ย เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง มาได้ไง
อยากจะกรี๊ดมากๆเลยตรงนี้
รวมศิลปินครับ สวัสดีครับผม รวมศิลปินรวมดารานักแสดง
มานาอยู่ใส่ก่อนมาลองกันเนี่ยเราสมรสฟังในบนามานา
ครับ
แล้วยังไงทีนี้ยังไง
ไม่ใส่แล้ว
เดินทางมาถึงแล้ววงแตกกันหมดเลยนะ
ก็เลยคะวงแตกแล้วทำไง
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรา
สวัสดีค่ะ
มา
เราไม่มีไม่มีเรียก
มา relax ในตัวเลย
แม่แม่แม่รีแลกซ์
เดี๋ยวพาพา
ตอนเช้า
โห
อะไร
หนูมาเรียนขอนแก่นคุณแน่นี่
ต้องมาทำคอนเทนต์เยอะๆแล้วเนี่ยวันนี้
เอา
อันนั้น
พ่อมาแต่กสินผมเนาะ
ตัวกันเสื้อค่ะ มาแบบ แม่ค่ะ
วันนี้เราซ้อมรวมตัว ซ้อมซ้อมการรวมตัว
คนคนเอิญมารวมตัวกันเสื้อค่ะมื้อนี้
ลงคนคนงามเลย
วันนี้ซ้อมซ้อมรวมพลว่าความพร้อมเราจะมีแค่ไหน
ทุกคนมาพร้อมแล้ว
ทุกคนมาพร้อมแล้ว
ขาดแค่
นั่นเดี๋ยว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 
ผมน่ะพูดกับ
ให้ออกมันขึ้นอีหลีนะ
ครูไก่เมื่อคืนว่าครูทำไมเป็นพรุ่งนี้ ผมบอกแล้ว ผมรู้แล้วว่าวันที่ยี่สิบหก
ใครใครเป็นคนหลงวัน
บอสแกผิดเอง
บอก
ไม่ได้โทษผมไม่ได้โทษบอสแกแก
แกงานเยอะแกงานเยอะ แกงานเยอะ
ไม่ค่ะ ไม่โทษบอสค่ะ
แต่ผมอะจำได้อยู่ว่า
ไม่โทษบอสไม่โทษบอสค่ะ
ว่า
ใช่คือคืนนั้นแกบอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกจะสอนโซเชียลเนี่ยแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ ใช่คืนนั้นน่ะจำได้อยู่ว่าเพื่อนพูดอยู่
แม่ลูกสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
เอ้า
แต่ว่าเมื่อคืนคนนั้ดคือยังบ่เอะใจเมื่อคืน
โอ ยเนาะ
ไม่กล้าไม่กล้าครับ
นี่แหม
อัน
คนนัดทำไมไม่เอะใจว่า
เกรียดเกงกันแน่
ผู้บริหารไม่ได้ส่งลงกลุ่ม
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะครับอะไรนะ
ครับเตง
อุ้ยเหรอ มันใช่เหรอ มันใช่
นี่เขาพาว่า
มันใช่เอ้ยอันนั้นมันวัยเขา
เออกันนั่นเราก็ว่าน้ำเขาตัวมันจะได้สดใส
หรือว่าซ้อมหนีไฟ
แล้วตัวเอง
เปเต้เป็นไร
หรือว่าซ้อมมาตามนัดนะครับก็ไปนอนต่อบัดนี้มื้อนี้วงหนึงก็ซ้อมลำที่เก่ แม่พญาเข้ามาแล้ว
ใส่แม่พญาฮะใส่แม่พญา
นี่เด้
เนี่ย ลูกเราเป็นพญาติ
โอ้ยไป
ลูกเราเป็นพญาเราเลยเป็นแม่พญา
อ๋อ เอาลูกเป็น
มันเป็นเวลาเรียนบ่ดิเรียนนี่มันถือเวลานั่นน่ะ
ลูก ลูกเป็นพญาติ
เนาะเรียนนี่มันถือเวลาเนี่ย
เขาก็เล่นเวลานี่แหละ
เขาให้เรียนย้ำพุ่น
เอาบ่
ย้ำเรียนหมอลำพุ่นสิมาเรียนยามย้ำ
เตี้ย
พ่อพญากับแม่พญาเป็นหยอก
นี้มันเป็นย้ำเรียน
อ๋อ
จะเป็นพอพญาติ
เขาเป็นขี้ข้าพญา
นี่
เขาเป็นขี้ข้าพญา
ได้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 มันดีว่า
เออ
ไปไปหาจอบเพิ่น
บ่ข้อยอยากรู้จักว่าลูกเจ้าเป็นพญาอีหลีติ
ครับลูกข่อยเป็นคนเทวดา
เอาบ่
เออ
ปาด
เจ้าบ่เคยหูเราบ่เคยได้ยินเขาว่าติ
วางใด
ลูกเทวดา
โอ้โอ้โอ้
เออ นี่ล่ะลูกข่อยนี่ล่ะ
เทวดาของแม่ติ คุณลุงนภาครับ เจ้าของเอ่อเงาเสียงเดือนเพ็ญอำนวยพรครับสุดยอดครับ สุดยอดเงาเสียงครับ
แล้วก็ แล้วก็วันนี้แก
ครับมื้อนี้เฮามารอปฐมนิเทศกันครับ แต่เผอิญบ่ติดงานครับ
แล้วมัน เดี๋ยวไปไปไปถึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เปา
เออว่า
ครับผม ครับ
ครับครับครับ
โอ้ย <coughs> ต่อไปก็จะเป็นการทวนแดนเซอร์ครับ ทวนแดนเซอร์
แกยังหาอยู่ที่รอบ
ทวนท่าของแดนเซอร์เออ
แต่ว่ารอบนี้สงสัยอายแล้ว
บรรยากาศครับหลังเวทีครับ เราทักทายกัน ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้
เจลดูครับ
ครับผม
เนี่ยครับโอ้พลอดกันมาแล้วตอนนี้
สุดยอด ครับผมมาแล้วครับ
คุณต้องมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กับผม
เหรอครับ
ผมเห็นคุณในคลิปอยู่คุณพ่อ
เห็นเห็นในคลิปอยู่
แต
โอ้ย่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องร้ายๆนะ
ไม่ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเคลียร์กับพ่อหลอดสักหน่อย
อ๋อ ครับ ผมอุ้ยผมเริ่มไม่สบายใจเลย <laughs> ผมเริ่มมันจะมีลางสังหรณ์เลย
เอา
โอ้รู้สึกผมจะเป็นชัยยาแล้วนะ
พ่อพ่อก็ถือว่าเป็นพ่อคู่ผมก็ขอตัวขออภัยนะหยอกพ่อไปเล่น
เอาหยอกทีนี่
แต่ว่าเรื่องเคลียร์มีแท้
เอาเรื่องอุ้ย
ไม่น่าไปพูดแบบนี้
โอ้
เอา
ต้องติดตามใช่ไหมอย่างเงี้ย
ผมพูดอะไรอ่ะ
ต้องเกาะติดสถานการณ์
ผมพูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเข้าคอยเคลียร์กันอีกจักหน่อย
เหรอพี่น้องครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับ ผมผมขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งครับ ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงสำเนียงครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดระเบิด Official ด้วยนะครับ
ไปแล้วบอก
ผมขอบคุณมากครับ
ผมบอกเลยล่ะ ผมเห็นคลิปพอเฮ็ดจังซั่นผมว่ามันบ่ถูก